มีความจำเป็นไหมที่จะต้องสอนวิชาศีลธรรม หน้าที่พลเมืองเรื่องความดีเรื่องคนดีเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะมีความจำเป็นไหมครับ
ค่ะคือเรามองว่าวิชาพลเมืองเนี่ย
อืม
วิชา Civic Education เนี่ยจำเป็นแต่ว่า
อือฮึ
เราค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยที่จะเรียกวิชานี้ว่าหน้าที่พลเมืองเพราะว่าการเป็นพลเมืองเนี่ยเราไม่ได้มีแค่หน้าที่แต่ว่าเรามีสิทธิเรามีเสรีภาพตรงนี้ด้วยดังนั้น การที่เราตั้งชื่อวิชาว่าหน้าที่พลเมืองเนี่ยมันบ่งบอกถึงทัศนะอะไรบางอย่างของผู้ปกครองเราหรือเปล่าของ
อืม
ผู้มีอำนาจที่คิดวิชานี้ที่บังคับให้เด็กนักเรียนเรียนวิชานี้ หรือเปล่าคือมันบ่งบอก
อือฮึ
ทัศนะของการมองว่าประชาชนเนี่ยเป็นกลุ่มบุคคลที่ไม่มีวุฒิภาวะแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเดียวโดยที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสรีภาพอะไรเลยหรือเปล่าอะค่ะ
อืม วิชาหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ดูเหมือนว่าเป็นความห่วงใยของ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์เด็กไทยไม่ค่อยจะเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไม่ค่อยได้ซาบซึ้งว่าบรรพบุรุษได้ต่อสู้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อมาอย่าง มากมายอย่างไรแล้วก็ไม่รู้สึกว่าต้องรักชาติไม่ต้องรู้สึกว่าบรรพบุรุษเราได้ทำอะไรไว้บ้างกับผืนแผ่นดินนี้เนี่ยนะฮะน้องมีความคิดอย่างไรกับการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ในทุกวันนี้ ครับ
ค่ะคือโดยส่วนตัวเนี่ยเราไม่ได้มองประวัติศาสตร์เป็นการ ศึกษาเรื่องราวหรือว่าอ่านนิทานปรัมปราค่ะแต่เรามองว่าการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นการศึกษาอดีตแล้วก็วิเคราะห์ว่า เราควรจะ เราควรจะหลีกเลี่ยงการที่อดีตเหล่านี้เนี่ยจะมาซ้ำรอยในยุคสมัยปัจจุบันได้อย่างไรเราจะ
อือฮึ
พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะ ทำให้สังคมเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรอะค่ะซึ่งดังนั้นวิชาประวัติศาสตร์ในความคิดของเราเนี่ยไม่ได้เป็นการศึกษาตำนานของฮีโร่หรือว่าศึกษา สิ่งที่ดีงามทุกอย่างที่บรรพบุรุษของเราทำไว้ก็คือเราไม่อยากที่จะให้ นักเรียนหรือว่าใครก็ตามเนี่ยมองอดีตว่าเป็นยูโทเปียเพราะว่า สังคมมนุษย์เนี่ยเหตุที่มันมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนี่ยก็เพื่อที่จะ พัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นดังนั้นการที่เราก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ย้อนกลับไปหาอดีตแล้วอดีตเป็นสิ่งที่ดีทุกอย่างที่เราควรจะโหยหากลับไปอะค่ะเรามองว่าควรจะส่งเสริมทัศนะที่ ให้เด็ก ก้าวไปข้างหน้ามากกว่าให้ความสำคัญกับปัจจุบันและอนาคตมากกว่า
ครับ อืมวิธีการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ของครูในปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นยังไงครับ
ค่ะก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นเรียนพวกเรื่องราวในอดีตแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรในอดีตความยิ่งใหญ่ของตำนานผู้กล้าวีรบุรุษต่างๆแต่คือเราไม่ได้เรียนเลยว่า ในอดีตเนี่ยเราผิดพลาดอะไรบ้างแล้วสภาพสังคมเราเนี่ยมันมีอะไรทำไมถึง ต้องแก้ไขแล้วทำไมสังคมเราถึง ปรับเปลี่ยนวิวัฒนาการมาได้ถึงปัจจุบันนี้อะค่ะ คือตรงนี้แทบจะไม่มีการสอนเลยเพราะเมื่อเราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยเราเรียนแค่ว่าปีไหนเกิดอะไรขึ้นยุคไหนเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเราไม่ได้
อืม
พยายามที่จะศึกษากันเลยหรือว่าไม่ได้พยายามที่จะศึกษาการวิพากษ์วิจารณ์ประวัติศาสตร์กันเลยอะค่ะก็คือสุดท้ายแล้วเราก็ยอมรับชุดความจริงแบบเดียวแล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้ใช้โอกาสในการเรียนการสอนวิชาเนี้ยเป็นโอกาสให้เด็กฝึกทักษะการวิพากษ์ของตัวเองเลย
อืม ครับ อืมครับอาจารย์เปิดโอกาสให้น้องวิพากษ์วิจารณ์ให้น้องได้ตั้งประเด็นให้น้องได้สามารถที่จะตั้งข้อสงสัยในสิ่งที่น้องคิดได้ไหมครับในวิชาประวัติศาสตร์ในประเด็นที่น้องว่าเนี่ย
ค่ะจริงๆก็ ค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่กับอาจารย์ผู้สอนในวิชานั้นนะคะซึ่งเราก็ผ่านการเรียนมากับอาจารย์หลายคนอาจารย์บางคนก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างอาจารย์บางคนก็ไม่ชอบให้เราถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อือฮึ อืม อืมครับ
ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเวลาเพราะว่า ตารางเรียนของประเทศไทยเนี่ยแน่นมากก็คือ คุณให้เวลาเรียนมาค่อนข้างน้อยแต่ว่าคุณต้องเรียนเนื้อหาที่เยอะมากๆนั่นทำให้การถกเถียงแลกเปลี่ยนในคาบเรียนเนี่ยดูจะเป็นสิ่งที่
อืม
เหมือนจะเสียเวลาแล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้จริงอะค่ะเพราะว่า
อืม
แค่จะเรียน แค่จะทำความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดเพื่อไปสอบเนี่ยก็ยากมากพออยู่แล้วอะค่ะตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคที่สำคัญที่ทำให้
อืม
เราไม่สามารถที่จะ discuss ถกเถียงเนื้อหาประวัติศาสตร์ในห้องเรียนเหมือนที่ประเทศอื่นๆเขาทำกันได้
อืมครับ
เหตุผลสำคัญของการเรียนประวัติศาสตร์อะค่ะ ไม่ใช่การเรียนเพื่อทราบว่าการกระทำการกระทำที่ผ่านมาของอารยธรรมเราเนี่ย
ครับ
การกระทำไหนถูกการกระทำไหนควรยกย่องแต่เรามองว่าสิ่งที่สำคัญที่เราลืมเรียนไปเนี่ยก็คือความผิดพลาดในอดีต เช่นยกตัวอย่างเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง มนุษย์เราผิดพลาดไปมากจนทำให้คนล้มตายเป็นหลายล้านคนทั่วโลก
ครับ
แต่ว่าประเทศไทยสอนเรื่องนี้น้อยมากจนกระทั่งเด็กของเราเนี่ย เอาฮิตเลอร์ไปบูชาเอาฮิตเลอร์ไป ทำเป็นไอคอนเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรามองว่า
ครับ
เรา เอาเวลาไปศึกษาประวัติศาสตร์พวกนี้ดีไหมแทนที่เราจะมาศึกษาว่า
อืม
ในอดีตเนี่ยบรรพบุรุษของเราทำถูกอะไรไว้บ้างแต่ทำไมเราไม่เรียนข้อผิดพลาดในอดีตเลยคือเราภูมิใจว่าประวัติศาสตร์ของเราเนี่ย
อืม
ดีโดยที่ไม่รู้ว่า ในประวัติศาสตร์เล่มนั้นเนี่ยมันก็มีข้อผิดพลาดที่เราควรจะนำมาแก้ไขควรจะนำมาปรับปรุงควรจะนำเป็นข้อคิดแล้วก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกอะค่ะ
การเรียนการสอนในการที่จะให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรมในโรงเรียนตอนนี้เขาสอนกันยังไงครับ
ค่ะก็เรื่องการเป็นคนดีมีคุณธรรมนะคะตอนนี้ส่วนใหญ่เลยก็คือจะถูก ใส่ไว้ในวิชาหน้าที่พลเมืองเพราะว่า
อือฮึ
อันนี้เรากล่าวได้เลยว่าเนื้อหาทั้งหมดของวิชาหน้าที่พลเมืองที่เราเรียนในเทอมนี้อะค่ะ
ครับ
คือค่านิยม12ประการ
อืม
ดังนั้นเรามองว่ารัฐบาลนี้เนี่ยมองว่า หน้าที่พลเมืองเป็นการเรียนการสอนเพื่อให้คนเป็นคนดีอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเราก็เลย เรียนหน้าที่พลเมืองทีละข้อแล้วก็แต่ละข้อเนี่ยก็จะมี หลักธรรมหรือว่ามีเพลงหรือว่ามีนิทานต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะ justify หรือว่าสร้างความชอบธรรมให้
ครับ
คุณธรรมแต่ละข้อที่เขาคิดขึ้นมาค่ะก็คือหน้าที่พลเมืองตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะพูดก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นวิชาศีลธรรมก็แทบจะเรียกได้เลยอะค่ะ
อืม ครับอืมซึ่งการที่จะบอกว่า ให้เด็กๆเป็นคนดีมีศีลธรรมมีคุณธรรมอันนี้เนี่ยถ้าจะต้องสอนกันจริงๆในทัศนะของน้องควรจะสอนกันด้วยวิธีไหนอย่างไรครับ
ค่ะอันนี้ขอยกตัวอย่างของต่างประเทศนะคะคือ
ครับ
รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่อังกฤษก็คือเขามีการทดลองสอนปรัชญาให้เด็กขึ้นมา
อือฮึ ครับ
ปรัชญาให้เด็กนี่ไม่ใช่เป็นเด็กมัธยมนะคะแต่เขาสอนให้เด็กประถม ถามว่าเขาสอนวิชาปรัชญาได้อย่างไรคือพอเราพูดคำว่าปรัชญาให้คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะกลัวแล้วเขาก็จะคิดว่าเอ้ยมันคืออะไรมันเป็นสิ่งแปลกปลอมในชีวิตแต่ว่าที่นู่นเขาทดลองสอนตั้งแต่ประถม
อืม ครับ
คือเขาสอนง่ายๆเลยค่ะ เช่นเขายกตัวอย่างเหตุการณ์ขึ้นมา แล้วเขาก็ให้เด็กนักเรียนเนี่ย brainstorm กันเลย แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าเออคุณเห็นด้วยไหมกับเหตุการณ์นี้ ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณจะทำตัวอย่างไร แล้ว
อืม
มาแลกเปลี่ยนความคิดกัน คนนี้อาจจะทำอีกอย่างหนึ่งคนนี้อาจจะทำอีกอย่างหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วก็มาคุยกันเพื่อให้ รับรู้ถึงแนวคิดของแต่ละคนนะคะ
อืม
ก็คือเหมือนเป็นการเรียน
ครับ
critical thinking ด้วย
อือฮึ
การยกตัวอย่างเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย
อือฮึ
นักเรียน นักเรียนเข้าใจความคิดเห็นเข้าใจการแลกเปลี่ยนเข้าใจการอยู่ร่วมกันในสังคมมากขึ้นเข้าใจเรื่อง morality มากขึ้น
ครับ
โดยที่นักเรียนไม่จำเป็นต้องท่องจำอะไรเลย
อือฮึ
แล้วอีกอย่างที่สำคัญก็คือผลสรุปจากงานวิจัยนี้เนี่ย คลาสเรียนปรัชญาทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยนอกจากจะ ได้ประโยชน์โดยตรงแล้วเนี่ยก็คือยังมีคะแนนเพิ่มขึ้นในวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษด้วยอันนี้เป็นการเรียนของต่างประเทศอะนะคะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่
อืม ครับ
นักการศึกษาไทยเนี่ยควรจะให้ความสนใจกับตรงนี้แต่ว่า
อืม
เราก็ยังไม่เห็นว่านักการศึกษาไทยพูดเรื่องนี้กันอย่างกว้างขวางอะค่ะ
อืมครับอย่างเรื่องของคุณธรรมเรื่องของความดีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือผู้ใหญ่ก็พยายามที่จะพูดแต่ว่า ให้เด็กเป็นแต่ว่าคิดว่าผู้ใหญ่เองสามารถที่จะรักษาไว้ซึ่งคุณธรรมศีลธรรมความดีได้มากพอที่จะสอนคนอื่นไหมครับในสังคมไทยทุกวันนี้
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องคุณธรรมคือเราต้องเริ่มจากการยอมรับก่อนนะคะว่ามนุษย์เราคนหนึ่งเนี่ยก็มีทั้งด้านดีและไม่ดีดังนั้นผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่ก็ สามารถที่จะยอมรับได้ว่าเออเราก็เคยผิดพลาดมาในชีวิตเราก็มีด้านที่ไม่ดีแล้วเราก็มีด้านที่ดีแต่ว่าการสอนคุณธรรมศีลธรรมเนี่ยคือ ควรจะให้ จะพูดว่ายังไงดี คือเรามองว่าเรามองศีลธรรมเป็นเรื่อง
ครับ
ethics ส่วนบุคคลนะคะ ก็คือ
อืม
คนนี้อาจจะคิดว่าการกระทำคนนี้อาจจะคิดว่าการกระทำอย่างหนึ่งไม่ดีแล้วเราจะทำยังไงให้เราเห็นพ้องต้องกันตรงนี้แล้วก็เกิดเป็น
ครับ
สัญญาประชาคมของสังคมขึ้นมาค่ะว่าสุดท้ายแล้วเราจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงมากกว่า
อืม
ซึ่ง ดังนั้นเราจึงไม่ได้มองว่าผู้ใหญ่ในอุดมคติต้องเป็นตามชุดนี้หนึ่งสองสามสี่หรือว่าต้อง เป็นคน ดี ตามแบบหลักธรรมข้อไหนอะค่ะแต่เรามองว่า ผู้ใหญ่ที่ดีก็คือ ควรจะมีความเปิดกว้างแล้วก็ควรจะ เป็นพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตยตามปกติอะค่ะไม่ได้มีไม่คือเราไม่ได้มองว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ดีหรือเป็นเด็กที่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมันมีแค่พลเมืองที่ดีประชาชนที่ดีมากกว่า